โอ้โหดูดอกไม้สีสวยงามมากฮะ เป็นออกสีฟ้าคราม สวยจริงฮะยามโดนแสงแดดยามเช้า อันนี้ก็คือดอกของพยับหมอก หรือว่า เจตมูลเพลิงฝรั่ง ก็ถือว่าเป็นดอกไม้ที่มีสีสันสวยงามที่หาดูกันได้ยากฮะ สีที่เป็นแบบนี้
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับเช้านี้น้าเล็กพามาชมดอกไม้สวยๆที่มี สีแบบ แปลกตาหาดูได้ยากนะก็เป็นสีที่เรียกว่า ออกสีฟ้า ฟ้าครามนะ สวยงามเลยทีเดียว ก็ถือว่าเป็นไม้ที่เลี้ยงง่ายให้ดอกตลอดฤดูกาล ทุกฤดูนะก็จะเห็นดอกเขาตลอดนะ ก็มีชื่อว่าดอกพยับหมอก หรือว่า เจตมูลเพลิงฝรั่งนะ เนี่ยโดนแสงยามเช้าสวยงามจริงฮะนะ เป็นไม้ที่ปลูกง่ายดูแลง่ายนะ อยู่ได้ทุกสภาพอากาศ แต่ว่าเขาบอกว่าเย็นๆแห้งๆเขาจะชอบมากๆเลย ถ้ามีหมอกสักหน่อยนะจะสวยมากเลยฮะ มองย้อนแสงสักนิดหนึ่ง สวยฮะสวยจริงๆมาชมความงามของดอกไม้นะ สไตล์น้าเล็กฮะ ครับผมสำหรับคลิปนี้น้าเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมน้าเล็กกิตนัย Channel สวัสดีครับ